สวัสดีค่ะ หนิง Karmic Kensho ค่ะ พบกันในรูปแบบของ podcast นะคะ ใน episode ที่หนึ่งนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของถอดรหัสลับตัวเลข ตอนลักษณะหรือบุคลิกของคนตามเลขวันเกิด หนิงก็จะพูดไล่เรียงไปตั้งแต่คนเกิดวันที่หนึ่งจนถึงเกิดวันที่สามสิบเอ็ดเลยทีเดียว ในเรื่องของเลขวันเกิดนะคะ ก็จะบอกถึงความสามารถพิเศษ หรือบุคลิกเฉพาะนะคะให้คุณสามารถเข้าใจผู้คนเข้าใจคนรอบข้างได้นะคะ แล้วก็เป็นการที่ช่วยบอกวิธีการหรือ เอ่อ หนทางให้กับคุณในการดำเนินชีวิตตามเส้นทางที่คุณต้องการได้ เชิญรับฟังกันเลยนะคะ คนเกิดวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ คุณเป็นคนที่มีอำนาจในตัวเอง ซึ่งเป็นของที่ติดตัวมานะคะเป็นลักษณะของการเป็นผู้นำโดยกำเนิด ทั้งนี้นะคะ คุณก็ต้องใช้การโน้มน้าวจิตใจอย่างนุ่มนวล มากกว่าการใช้อำนาจอย่างโจ่งแจ้งนะคะ เพื่อควบคุมหรือว่าสั่งการผู้อื่น คุณเป็นคนที่มีไอเดียค่อนข้างแหวกแนวนะคะ มีความเป็นนักอุดมคติ รักอิสระ มีความทะเยอทะยานมาก มีความมั่นใจในตัวเองสูงแต่ก็ยังต้องการกำลังใจอย่างมากเช่นกัน คุณมีความคิดเชิงวิเคราะห์นะคะ มีการใช้เหตุใช้ผลได้เก่งเป็นพิเศษ แถมยังเป็นนักวางแผนที่ยอดเยี่ยมด้วยนะคะ คุณสามารถจัดการกลุ่มคน แต่บางครั้งนะคะ อาจจะรู้สึกหงุดหงิดกับกิจวัตรประจำวันได้ง่าย แต่หากคุณชอบที่จะทำสิ่งนั้น คุณก็มีจิตวิญญาณของนักสู้อยู่ด้วยความที่คุณมีจิตวิญญาณเป็นนักบุกเบิกนะคะ ทำให้คุณเริ่มต้นโปรเจกต์หรือโครงการไว้มากอยู่ เพราะฉะนั้นคุณต้องใช้ความกระตือรือร้นนะคะ ในการที่จะดำเนินการให้จบเรื่องไปด้วยนะคะ หรือบางครั้งอาจจะต้องมองหาผู้ช่วยนะคะ ซึ่งจะช่วยคุณได้ คุณมีความสามารถนะคะ แล้วก็อาจจะมีมุมกระด้างหรือมุมดื้อรั้นอยู่บ้างเพราะว่าคุณมักจะยึดติดกับความคิดของคุณ และคุณไม่อยากให้มันถูกเปลี่ยนแปลงนะคะ ทั้งนี้คุณต้องฝึกที่จะรู้จักประนีประนอม ซึ่งเป็นเรื่องยากสำหรับคุณเช่นกันนะคะ แต่มันจะดีนะคะ ถ้าคุณแสดงความอ่อนโยน แล้วก็แสดงความรักนะคะ เผื่อแผ่กับคนรอบข้าง ก็จะทำให้การใช้ชีวิตหรือการทำงานของคุณราบรื่นมากขึ้น คนเกิดวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ มีเหมือน เอ่อความคิดสร้างสรรค์ประกอบไปกับความฉับไวแล้วก็ฉุนเฉียวได้ง่ายนะคะ ทั้งนี้คุณก็จะสามารถเก็บรวบรวมข้อเท็จจริงเพื่อนำเสนอไอเดียได้ ก็เหมาะกับงานขายต่างๆนะคะ หรืองานบริการ หรือการใช้คำพูดนะคะ นักโต้วาทีต่างๆ หรือคนที่สร้างยอดขายได้มากๆนะคะ ที่ประสบความสำเร็จก็มักจะเกิดวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ แล้วก็กุญแจสำคัญก็คือความมุ่งมั่นบวกกับความคิดสร้างสรรค์ ทั้งสองอย่างนี้นะคะ เป็นศักยภาพของคุณที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ โดยเฉพาะทางการเงินได้มากมายทีเดียว สรุปแล้วนะคะ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ คุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตในแบบที่คุณเลือกนะคะ บางครั้งคุณอาจจะมีการครอบงำหรือความกล้าแสดงออกอยู่ในตัว แต่เมื่อคุณเปิดใจกับใครนะคะ คุณอาจจะใจง่ายได้ หรือไว้วางใจได้ง่ายเช่นกัน คุณมักจะพูดนะคะ ในสิ่งที่คุณคิดอย่างตรงไปตรงมา มีความชัดเจน แล้วก็รู้กาลเทศะในการใช้คำพูดนะคะ แล้วก็คุณมีบุคลิกของความเป็นผู้นำตั้งแต่กำเนิดนั่นเอง ฟังจบแล้วนะคะ ถ้าคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเลขวันเกิดของคุณนะคะ สามารถแชร์ลงที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Karmic Kensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ